สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้นะฮะวันนี้เราก็มาทำบุญนะครับ อยู่ที่วัดกู้นะครับนะแต่ก่อนทำบุญเนี่ยเราต้องแวะกินข้าวก่อนนะครับ เราอยู่กับคุณเจฟนะครับคุณเจฟนะแล้วก็อยู่กับคนนี้ฮะคุณเจสันนะครับนะวันนี้เป็นทริปทำบุญนะครับเวลาเราเทรดได้เนี่ยเราก็ต้องแบบแบ่งกำไรส่วนหนึ่งนะครับ ไปแบบความเฮงบ้างนะครับเนาะหลาย ๆ ครั้งเนี่ยนะครับเราอาจจะวิเคราะห์ตลาดมาทั้งสัปดาห์แล้วเนาะแต่เชื่อว่าทุก ๆ ความสำเร็จครับมักจะมีเรื่องของบุญน่ะมาเกี่ยวเนื่องเสมอนะครับผมก็จะแบบกำไรครับบางทีเนี่ยจากที่เราเทรดได้เนี่ย 10% 20% นะครับในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละครั้งเนี่ยนะครับแต่ในครั้งเนี้ยเราเลือกที่จะมาปล่อยปลาแล้วก็ทำไมต้องเป็นวัดนี้เดี๋ยวไว้ผมค่อยเล่าแล้วกันนะในคลิปนี้แล้วกันนะครับตอนนี้ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับ โอเคเมื่อกี้นะครับเราก็ทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็แบบกำลังไปที่ตลาดอยู่นะครับ แถวแถววัดเนาะก็กำลังไปหาปลานะครับปลาที่เราจะมาปล่อยนะครับ ก็เป็นปลาหน้าเขียงนะครับเนาะก็เป็นปลาที่แบบว่าไม่ได้มีไว้แบบสำหรับแบบเพื่อปล่อยนะ ก็คือพร้อมเชือดอะเนาะเราก็แบบมาช่วยเขานะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอตัวเดินก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ตรงโซนขายปลาแล้วนะครับ โอเลย โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ วัดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอปลามาปล่อยนะฮะ โอเค ปลามาถึงแล้วนะครับ นี่นะครับ โอเค อันนี้คือเราเอากำไรส่วนหนึ่งของ community เรานะครับ ในสัปดาห์นี้มาปล่อยนะครับนะ มาทำบุญปล่อยปลานะครับ
เพราะว่าแบบน้องมันโดนขังเยอะมากดูหัวดิ
โอ้โห
ใช่แล้วเราแบบก็เลยเห็นไหม
เห็นอยู่ โอ้ชัดเลยอะ ไปไปไป โชคดี โชคดี
ปลาเจสัน
ปลาเจสัน ตัวใหญ่มาก โอเคฮะ เมื่อกี้นะครับ เราก็ปล่อยปลาเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับไปไหว้นะครับ พระพี่นางเนาะ พระพี่นางเรือล่มนะครับเนาะ ก็ศาลอยู่ด้านในนะครับ โอเค เราไปกันเลยครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้เราก็สักการะแล้วนะครับ นะ พระพินันเหลือร่มนะครับเนาะตอนนี้เรากำลังขึ้นมาชั้น2นะครับของพระตำหนักอยู่เนาะทางด้านบนนะครับก็จะเป็นหุ่นขี้ผึ้งนะครับนะก็ อีกชั้นหนึ่งฮะนี่อย่างนี้เลยโอเคต้องบอกว่าปกติผมก็จะมาปีละครั้งนะครับเนาะ